คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาถึง อี พี ที่จะสรุปนะครับหวย นะครับทั้งไทยและก็ลาวเลยนะครับวันนี้มันออกวันเดียวกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราสรุปให้ทั้งสองหวยเลยนะครับสูตรที่เราให้ไปนะครับก็เข้านะครับทั้งหวยไทยและหวยลาวนะครับ อ่าถ้าอย่างหวยไทยนี่เราเข้าสามตัวนะครับในส่วนของตัวเด่น แล้วก็หวยลาวนี่เราเข้าในส่วนของยี่สิบห้าประตูนะครับแล้วก็ ส่วน ยี่สิบห้าประตูล่างและก็บนของหวยไทยเนี่ยเราก็เข้าในส่วนของตัวกลับนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับเข้ามาชมคลิปแล้วฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทั้งหมดนะครับ เมื่อเราลงคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับเพราะว่าเราก็จะมีสูตรเด็ดๆนะครับมีเลขเด็ดๆมาให้ ท่านนะครับมาให้ทุกท่านนะครับในทุกๆงวดเลยนะครับ อของหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็หวยลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนานี่ก็อาทิตย์หนึ่งมีออกสองวันนะครับก็คือวันจันทร์กับวัน พฤหัสนะครับ เราก็จะมีคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยนะครับของหวย ลาวแล้วก็หวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หวยลาวกันไอหวยไทยกันก่อนนะครับหวยไทยกันก่อน นะครับ นี่นะครับก็อันนี้เราลงไปในส่วนของ สูตรนะครับสูตร ไปดูกันครับสูตรนี่นะครับสูตรบนก่อนนะครับบนยี่สิบห้าประตูนะครับ ก็เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ สองตัวบนนะครับได้แก่เลขเจ็ดศูนย์นะครับนี่เลยนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมทำให้ชัดๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเราออกเป็นในส่วนของตัวกลับนะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับของเราได้ศูนย์เจ็ดนะครับก็เลขที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์นั่นเองนะครับเจ็ดศูนย์นั่นเอง นะครับก็ยี่สิบห้าประตูก็ถือว่าเข้าในส่วนของตัวกลับนะครับสองตัวบนนะครับ ตอนนี้เราไปดูในส่วนของ เลขเด็ดนะครับเลขเด่นนะครับสามตัวนะครับนี่เลยครับ ศูนย์สองเจ็ดนะครับ ศูนย์สองเจ็ด นะครับก็เลขที่ออกก็คือ อ่าสองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ เลขเด่นเข้าก็คือสูตรก็แตกไปนะครับถือว่าโอเคครับงวดหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ ตอนนี้เราไปดูในส่วนของสองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง สองตัวล่างที่หวยที่ออกก็คือเลขศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้า นี่เลยนะครับปึ๊บนี่เลยนะครับยี่สิบห้าประตูของเราก็ เข้านะครับในส่วนของตัวกลับนะครับห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นเองนะครับ ก็ลอง ดูกันนะครับ สำหรับใครที่พลาดไปงวดนี้ก็ไม่เป็นไรครับงวดหน้าก็ลองเข้ามาชมคลิปแล้วก็คิดตามกันไปนะครับ ในส่วนของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ หวย ลาวนะครับหวยลาว อ่านี่นะครับหวยลาว นะครับหวยลาวของเราเนี่ย อ่าตัวเด่นนะครับตัวเด่น นี่นะครับตัวเด่น เลขที่ออกก็คือสองตัวบนก็คือแปดสองนะครับแปดสอง แต่เสียดายนะครับ เราหลุดไปเหมือนกันนะครับหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับ เราได้เลขมาก็คือเก้าสองนะครับ น่าเสียดายนะครับหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันไปเข้าในส่วนของ ยี่สิบห้าประตูครับ ดูครับเลขนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ อ่านี่นะครับ ผมทำเป็นสีเหลืองให้นะครับนี่นะครับ สองแปดนะครับแปดสองนั่นเองนะครับเข้าตัวกลับนะครับในส่วนของยี่สิบห้าประตูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปรับปรุงสูตรเพื่อให้มันเข้าในตัวเด่นให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับปรุงสูตรกันไปนะครับแต่ก็ยี่สิบห้าประตูนี้ถือว่าเข้าบ่อยนะครับเข้าใน หลายๆงวดเลยนะครับเข้ามาตลอดนะครับส่วนหวยไทยก็แบบที่บอกนะครับก็งวดนี้ก็ เข้าในส่วนของตัวเด่นกันไปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบ ศูนย์สองเจ็ด ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านก็ถูกสามตัวนะครับสามตัว นะครับ ก็สำหรับงวดนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็จะโชคดีนะครับ แล้วก็ถูกหวยรวยๆกันทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรครับ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ผลบุญผล ของกุศลที่เราทำเนี่ย ก็จะช่วยหนุนนำให้เรา ถูกหวยรวยๆกันทุกๆงวดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เข้ามาดูแล้วถ้าเกิดชอบแล้วก็ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการคิดค้นสูตรนะครับ แล้วก็หาเลขเด่นเลขเด็ดนะครับ มาให้กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อขอให้ทุกท่านเนี่ย จงประสบแต่โชคที่ดีนะครับ แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ ถูกหวยรวยๆทุกๆงวดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ